ตัวนี้ข้อเด่นของเขาคืออ่าที่ลุงชอบมากคือน้ำท่วมเท่าไหร่ก็ไม่ตายครับของแปลงลุงท่วมโหดเลยครับสองเดือนมิดหัวไม่ตาย นะนี่เราก็ได้ความรู้จากแปลงนี้เราก็ไปปลูกในแปลงของเราด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้เราอยู่แปลงไผ่หลอดครับ อันนี้เรามาดูสภาพที่พร้อมขายครับนี่คือสภาพนี้นะครับนี่ใส่ถุงไว้แล้วแล้วก็ชำไว้อยู่ในถุงเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนครับ นี่สภาพพร้อมขายนะครับมีประมาณกี่ลำสิบห้าอัพนะครับอ่าเรามานับดูนะครับ นะอันนี้เท่าไหร่เอ่ยห้า สิบ อันนี้สิบแปดสิบเก้า นะ เก้า อันนี้ยี่สิบสองสิบห้าขึ้นถ้าเกิดเล็กๆก็จะเยอะมาก แล้วเกิดใหญ่ๆอันนี้พร้อมแล้วนะครับนี่อย่างนี้คือนี่นี่สภาพแล้วก็คือรากแน่นๆออกทะลุถุงแบบนี้นะครับนี่คือพร้อมขายประมาณหนึ่งเดือนส่วนอย่างนี้ไม่เกินอาทิตย์ครับนี่ที่เราชำไว้รอทีนี้ก่อนจะเป็นอย่างเงี้ยเขาปลูกกันยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูกันไป ตามไปดูครับ ตามไปดูแปลงปลูกนะครับอันนี้เป็นแปลงครูแปลงครูที่ลุงกลมมาเรียนรู้ประจำครับ ก็ต้องขอขอบคุณป้าเขาด้วยที่เรามาเรียนรู้ประจำ มาถ่ายคลิปประจำประจำเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้คือขุดได้ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะครับนี่พอหลังจากขุดแล้วนี่ก็มีการบำรุงดูแลโดยการใส่ขี้ไก่ปิดหลุมก่อนนะครับพอขุดไปแล้วเนี่ยเขาจะเหลือไว้ประมาณนี้ครับ ประมาณสิบเนาะนี่โดยประมาณสิบลำบางอันก็เจ็ดลำอะไรประมาณนี้แล้วก็ปิดหลุมให้มันสนิทกันแล้วก็ใส่ขี้ไก่บำรุงทันทีทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนี่นี่ตัดนะครับพอหลังจากการนั้นเขาจะตัดตัดเพื่อว่าให้มันไม่เด้งเห็นไหมครับตัดไปประมาณนี้เลยครับพอถ้าไม่ตัดเนี่ยเห็นไหมครับ นี่เขาจะตัดออก เพื่อให้แตกใหม่ทั้งหมดแต่นี้ความสูงของการตัดเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับห้ามต่ำกว่าหนึ่งเมตรเพราะว่าไอ้ลำเนี้ยเขาจะไปใส่ถุงได้ด้วยไง ถ้าเกิดเราต่ำเตี้ยไปใช่ไหมสมมติสมมติเราตัดอย่างนี้ใช่ไหมก็กลายเป็นมันมันไม่พอไงเพราะว่าเขาเวลาใส่ถุงเขาจะต้องใส่หนึ่งเมตรครับ อ่าเพราะฉะนั้นเวลาตัดนี่ก็ตัดที่มันเสมอไปรอบนี้ จากนั้นไปเลี้ยงไว้อีกหกเดือน ก็สามารถขุดได้แล้วหนึ่งกอเงี้ยหนึ่งกอเนี่ยประมาณสองถุง หรือบางทีถุงครึ่งนะครับอันนี้คือประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับไปดูอีกกอหนึ่งไปดูอีกกลุ่มหนึ่ง อ่านี่หลังจากเลี้ยงไว้แล้วนะครับมันนี่ประมาณ เจ็ดแปด วันนะครับแล้วไปดูตรงมาตรงนี้ครับ
เลี้ยงไว้แล้ว
อ่านี่เดี๋ยวจะอันนี้ไม่เกินสี่สามสี่เดือนนะครับเนี่ยดูนี่ นี่พอหลังจากนั้นเนี่ยพอหลังจากนั้นนะครับ ประมาณสามสี่เดือนก็จะขึ้นมาใหม่แบบนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่ นะอีกสองสามเดือนก็สามารถขุดได้ใหม่อันนี้มาดูว่ามันออกใหม่นี่ครับดูนี่ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด สิบกว่าแล้วครับนี่ดูหนอเต็มเลย หลังจากบำรุงต่อนะสามสี่เดือนนะครับแต่นี้เวลาบำรุงเขาก็มีระบบน้ำอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลืมการปลูกนี่เขาปลูกห่างหนึ่งคูณหนึ่งครับ บางคนชิดๆจริงๆก็ ศูนย์จุดแปดคูณศูนย์จุดแปด ถ้าหนึ่งคูณหนึ่งได้ หนึ่งพันหกร้อย ต้น ถ้า ศูนย์จุดแปดคูณศูนย์จุดแปด ได้ สองพันห้าร้อย ต้น นะครับดูสิครับดิน แทบจะไม่มีหญ้าเลยครับนี่เห็นไหมเขามีการกำจัดหญ้าโดยการฉีดนะครับนี่ฉีด นะครับใช้ยาฆ่าหญ้าฉีดเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ซีเรียสมากก็ บำรุงดูแลไปด้วยตอนเขาเรียกว่าตอนขุดก็ทำไปด้วยเลยนะครับมีระบบน้ำน้ำของเขาใช้แล้วแต่นะครับสภาพที่นี่ใช้ตัวสปริงเกอร์ครับ บางท่านอาจจะใช้น้ำพุ่งอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าใช้สปริงเกอร์เลยนี่เขาเขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานเลยนะครับ ดินได้ทุกดินเห็นไหมครับนี่ นี่ดินและตัวนี้ข้อเด่นของเขาคืออ่าที่ลุงชอบมากคือน้ำท่วมเท่าไหร่ก็ไม่ตายครับของแปลงลุงท่วมโหดเลยครับสองเดือนมิดหัวไม่ตาย นะนี่เราก็ได้ความรู้จากแปลงนี้เราก็ไปปลูกในแปลงของเราด้วยส่วนหนึ่งนะครับ อ่านี่เห็นไหมครับ อ่าไผ่หลอดอันนี้ชื่อวิทย์สักนิดหนึ่งนะครับ Neohusua mekongensis นะครับ อ่าท่านใดที่สนใจตัวนี้เออพูดไปเดี๋ยวจะลืมอ่าเป็นหลักก็คือเขาปลูกเพื่อใช้ทำอะไรใช้ทำรั้วครับประดับเป็นหลัก ส่วนการทำเอาไปทำหลอดเนี่ยลุงว่าไม่น่าจะเกินร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ปลูกเอาหลอดกันจริงๆจังๆนะ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าใช้ทำรั้วเนี่ยเยอะที่สุดครับ ลำก็ประมาณนี้กำลังสวยเลยแต่ที่บ้านลุงนี่มันจะใหญ่มากเพราะว่ามันสามปีไง สามปีนี่ถึงประมาณสามเมตรกว่าถ้าเกิดเราปล่อยเต็มที่อ่ะอีกประเด็นหนึ่งนะถ้าเราปล่อยเต็มที่นะอายุมันขึ้นกับอายุเหมือนกันลำเราเคยไปเจอ ทางไปนู่นนะ อะไรนอ ที่เราไปปลูกไผ่นั่นนะลำนี่ใกล้ๆหัวนี่โป้นู่น นะครับ แล้วก็สูงประมาณเกือบหกเมตรนู่นนะ นั่นนะอันนั้นก็ใหญ่มากเหมือนกันประมาณหลอดดูชาไข่มุก แล้วก็สูงนะครับแต่ที่บ้านลุงเองเนี่ยถ้าคนมาดูนะครับก็หลอดใหญ่ๆหน่อยนะครับแล้วก็สี่เกือบสี่เมตรนะครับ อันนี้ที่เราปลูกกันแล้วก็เราใช้ในการทำงานเนี่ยเขาจะทำอยู่ที่หนึ่งเมตรครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นรอบในการขุดเร็วนะครับนี่ อันนี้ก็รายได้ดีครับ รายได้ดีมากค่ะผู้ผลิตนี่อยู่ได้เลยครับนี่ อ่าโอเคนะครับนี่ให้เห็นสภาพการทำธุรกิจเชิงไผ่หลอดปลูกเชิงธุรกิจตอนนี้ที่พื้นที่ปราจีนบุรีลุงสำรวจแล้วครับมีประมาณเจ็ดท่านเอง นะครับลุงก็เป็นมือใหม่ที่ปลูกนะครับ อ่าโอเคนะครับใครสนใจเรื่องไผ่หลอดอยากมาแลกเปลี่ยนความรู้กันก็เชิญนะครับขอบพระคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ